สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ เด็กสาวชาวจีนจากเจ้อเจียง ได้แต่งงานกับชายชาวอเมริกันคนหนึ่ง แต่สุดท้ายเธอกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการให้กำเนิดลูก เธอไม่เพียงแต่ถูกผู้ชาย3คนในครอบครัวนั้นทรมาน แต่เธอยังต้องพบเจอกับผู้ชาย4คนในระยะเวลาเพียงแค่4ปี และต่อมาเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกขึ้นมา3คน ในเดือนกรกฎาคมปี 1998 เด็กสาวที่อายุเพียง 18 ปี ชื่อจวงเสี่ยวเหมย ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม เธอสามารถสอบเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยการศึกษานานาชาติเซี่ยงไฮ้ได้สำเร็จ เสี่ยวเหมยมีความใฝ่ฝันมาตลอดที่จะได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ดังนั้นเมื่อตอนที่เธอเลือกมหาวิทยาลัย เธอจึงตั้งปณิธานที่จะพยายามเรียนรู้ภาษาต่างประเทศให้ได้ดีที่สุด และในฐานะที่เธอเป็นลูกสาวคนเดียวในครอบครัว ความทะเยอทะยานของเสี่ยวเหมยจึงได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ของเธอเป็นอย่างมาก ครอบครัวของเธอมีฐานะดี และด้วยพ่อแม่ของเธอมีธุรกิจที่ต้องดูแล จึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลเสี่ยวเหมยแทน ตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย พี่เลี้ยงคนนั้นช่วยดูแลเธอในเรื่องซักผ้า และการทำอาหารเป็นอย่างดี เสี่ยวเหมยเป็นเด็กสาวที่น่ารักและเข้าใจคนอื่น อีกทั้งผลการเรียนของเธอก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่ของเธอต้องกังวลเลยแม้แต่น้อย หลังจากจบมัธยมต้น เธอสามารถสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายชั้นนำของมณฑลได้ เธอได้ใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างสงบสุข แต่ในมหาวิทยาลัย เมื่อตอนที่เธอเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยได้ใหม่ๆ การใช้ชีวิตด้วยตัวเองทำให้เสี่ยวเหมยรู้สึกยากที่จะปรับตัว เธอโทรหาครอบครัวทุกวัน และเล่าให้พ่อแม่ของเธอฟังเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอ บางครั้งเมื่ออารมณ์แปรปรวน เสี่ยวเหมยถึงกับร้องไห้ไม่หยุดในโทรศัพท์ เพื่อดูแลลูกสาว แม่ของเธอจึงรีบนั่งรถไฟไปที่เซี่ยงไฮ้ทันที หลังจากการดูแลอย่างใกล้ชิดของแม่เป็นเวลา1เดือน สุดท้ายเสี่ยวเหมยก็สามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในมหาวิทยาลัยได้ ในเดือนตุลาคมปี 2000 เสี่ยวเหมยได้พบกับเจมส์นักศึกษาจากอเมริกา ในขณะที่เธอกำลังเข้าร่วมการฝึกฝนการพูดภาษาต่างประเทศ ตอนนั้นเสี่ยวเหมยยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก แต่ความเอาใจใส่และความรักของเจมส์ทำให้เธอรู้สึกประทับใจ เมื่อเวลาผ่านไป ทักษะการพูดภาษาอังกฤษของเสี่ยวเหมยก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เจมส์เป็นคนมีอารมณ์ขันและคอยดูแลเอาใจใส่เสี่ยวเหมยอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เสี่ยวเหมยหลงใหลในตัวเขาอย่างมาก เสี่ยวเหมยเล่าเรื่องเจมส์ให้พ่อแม่ของเธอฟัง แม้ว่าพ่อแม่จะคัดค้านอย่างรุนแรง เพราะพวกเขาคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการเรียน แต่ก็ไม่ได้ห้ามเสี่ยวเหมยในการคบหากับเจมส์ เพื่อนๆต่างอิจฉาเสี่ยวเหมยที่มีแฟนหนุ่มต่างชาติที่หล่อและใส่ใจเธอ ทำให้เสี่ยวเหมยรู้สึกดีใจมากที่ได้รับการยอมรับ แต่เพื่อนผู้ชายบางคนก็ได้เตือนเธอให้ระวังเรื่องการถูกหลอก และให้เสี่ยวเหมยรักษาความบริสุทธิ์เอาไว้ แต่เสี่ยวเหมยเลือกที่จะไม่สนใจคำเตือนเหล่านั้น ในเดือนมีนาคมปี 2001 เจมส์ได้นำช่อดอกกุหลาบมาขอเสี่ยวเหมยแต่งงานในหอพัก เจมส์จูบเสี่ยวเหมยเป็นครั้งแรก เธอรู้สึกอบอุ่นในอ้อมแขนของเจมส์ แต่เมื่อเจมส์พยายามก้าวไปขั้นต่อไป เสี่ยวเหมยก็ปฏิเสธเขา และบอกเขาว่าหลังจากเรียนจบ เธอจะเป็นคนตัดสินใจเส้นทางในอนาคตเอง เสี่ยวเหมยได้ตั้งข้อกำหนดที่ชัดเจนว่า ในระหว่างที่เรียนทั้งสองคนจะยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากไปกว่านี้ และไม่สามารถเกินขอบเขตได้ เจมส์รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่เมื่อเขาเข้าใจวัฒนธรรมจีน เขาก็ยอมรับข้อตกลงนี้ ทุกครั้งที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เสี่ยวเหมยก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี และเจมส์ก็เคารพเสี่ยวเหมยเป็นอย่างมาก ช่วงเวลานี้ทำให้เสี่ยวเหมยมีความเข้าใจในตัวเจมส์มากขึ้น ในเดือนกรกฎาคมปี 2001 การเรียนของเจมส์ก็จบลง และเขาได้ออกจากเซี่ยงไฮ้และกลับไปที่อเมริกา แต่เจมส์ยังคงคิดถึงเสี่ยวเหมยอยู่เสมอ เขาโทรหาเสี่ยวเหมยอยู่บ่อยครั้ง เพื่อบอกถึงความคิดถึง เสี่ยวเหมยก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจของเจมส์ ในเดือนมีนาคมปี 2002 ในขณะที่เสี่ยวเหมยกำลังฝึกงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ เธอก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากเมื่อพบว่าเจมส์บินกลับมาที่เซี่ยงไฮ้อีกครั้ง จากนั้นเธอจึงได้พาเขากลับไปที่บ้านของเธอที่เจอเจียง เมื่อได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่ เจมส์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเสี่ยวเหมย อยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน เจมส์ได้เข้ามาสวมกอดเสี่ยวเหมยจากด้านหลัง และเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้น ครั้งนี้เสี่ยวเหมยไม่ได้ปฏิเสธเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้ให้สัญญากับเสี่ยวเหมยว่า เขาจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตของเสี่ยวเหมยไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเสี่ยวเหมยจะไม่ได้ใส่ใจมากในตอนนั้น แต่ด้วยความต้องการของครอบครัว เจมส์จึงต้องกลับไปที่อเมริกาเพื่อจัดการเรื่องการแต่งงาน ในเดือนสิงหาคมปี 2002 เสี่ยวเหมยได้รับใบปริญญาตามกำหนด แต่ก่อนจะจบการศึกษาด้วยภารกิจต่างๆที่ซับซ้อน เสี่ยวเหมยพบว่าตัวเองนั้นจู่ๆก็เบื่ออาหาร และอาเจียนไม่หยุด เมื่อไปตรวจที่โรงพยาบาลพร้อมกับแม่ ก็พบว่าเธอตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้ว เมื่อต้นปี 2000 การตั้งครรภ์ของหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่สำหรับครอบครัวของเสี่ยวเหมยที่ค่อนข้างหัวโบราณ พวกเขาจึงตัดสินใจไม่รับเด็กคนนี้ไว้ แม้ว่าเสี่ยวเหมยจะแจ้งข่าวการตั้งครรภ์ให้เจมส์ทราบ แต่เธอก็ยังคงตัดสินใจด้วยตัวเองที่จะยุติการตั้งครรภ์ หลังจากนั้นเสี่ยวเหมยก็ลาออกจากงานในเซี่ยงไฮ้และกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพื่อรอให้เจมส์พาเธอไปต่างประเทศ ในเดือนกันยายนปี 2002 เสี่ยวเหมยได้รับวีซ่าและเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้ว เธอได้บอกอำลาครอบครัวอย่างอาลัยอาวรณ์และขึ้นเครื่องบินไปที่อเมริกา แม้ว่าเสี่ยวเหมยจะรู้สึกดีในตอนนั้น แต่เธอไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้านั้นจะมีอันตรายกำลังรอเธออยู่ และช่วงเวลา 4 ปีต่อจากนี้ จะกลายเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเธอ อาจเป็นเพราะความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างตะวันออกและตะวันตก การเข้าใจชีวิตที่ต่างกัน เมื่อเสี่ยวเหมยลงจากเครื่องบินด้วยความสบายใจ และวิ่งไปกอดเจมส์ที่รออยู่ที่สนามบินอย่างอบอุ่น คำถามแรกของเจมส์คือ แล้วลูกของเราล่ะ เสี่ยวเหมยจึงตอบเขาไปว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ขอความเห็นจากคุณก่อนที่จะตัดสินใจทำแท้ง เจมส์ยักไหล่และถามด้วยความโกรธว่า ทำไมล่ะ เสี่ยวเหมยพยายามอธิบายว่า เธอทำเช่นนั้นเพื่อให้สามารถจบการศึกษาและสอบผ่านได้ แต่เจมส์ไม่เข้าใจ เพราะเขาเห็นว่าชีวิตมีค่ามากที่สุด และกล่าวโทษเสี่ยวเหมยว่าไม่รับผิดชอบทำให้เสี่ยวเหมยรู้สึกเสียใจอย่างมากและได้ร้องไห้ออกมา เมื่อมาถึงที่ฟิลาเดลเฟีย เสี่ยวเหมยพบว่าเจมส์มีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด 3 คนรวมตัวเขาด้วย พ่อของเขาเป็นเจ้าของร้านค้าขนาดเล็ก ส่วนน้องชายยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ถึงแม้ว่าเจมส์จะกลับมาที่อเมริกาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีงานทำ แต่บางครั้งเขาก็ทำงานระยะสั้นในโบสถ์ของพ่อ ด้วยรายได้ที่ไม่มั่นคง เจมส์จึงต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ ในเดือนแรกที่มาถึงฟิลาเดลเฟีย เจมส์ได้พาเสี่ยวเหมยเดินทางไปทั่วอเมริกา และซื้อของที่เสี่ยวเหมยชอบในห้างสรรพสินค้า เมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงและกลับมาที่บ้าน เจมส์ต้องเผชิญหน้ากับกองบิลค่าซื้อของที่ต้องจ่าย แม้ว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะสามารถผ่อนชำระได้ แต่สำหรับเจมส์ที่ไม่มีเงินเก็บมากนัก นี่ก็ถือว่าเป็นภาระที่ไม่น้อยเลย มีหลายสิ่งที่เสี่ยวเหมยไม่สามารถปรับตัวได้ พวกเขาอยู่กัน3คนในบ้านหลังใหญ่ แต่ไม่เคยทานข้าวพร้อมกันเลย ราวกับว่าบ้านหลังนี้มี3ครอบครัวแยกกันอยู่ สำหรับการมาของเสี่ยวเหมย พ่อของเจมส์ไม่เคยแสดงความอบอุ่นหรือการต้อนรับเธอเลย มีครั้งหนึ่งที่เสี่ยวเหมยไม่มีน้ำตาลในห้อง เธอจึงขอให้เจมส์ไปขอยืมน้ำตาลจากพ่อของเขา แต่เจมส์กลับตอบว่าไม่ เพื่อจัดการกับค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการท่องเที่ยว เสี่ยวเหมยต้องนำเงินออมที่นำมาจากจีนมาใช้เพื่อแก้ปัญหาค่าใช้จ่ายเหล่านี้ มีครั้งหนึ่งที่เสี่ยวเหมยปวดท้องจนต้องเข้าโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายในการรักษาครั้งนั้นเป็นจำนวนเงินมากกว่า 2,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 70,000 บาท แต่เจมส์กลับไม่ยอมจ่าย ทำให้เสี่ยวเหมยไม่พอใจมาก แต่เจมส์ก็โต้แย้งกลับมาว่า คุณก็มีเงินเก็บนี่ นับตั้งแต่เจมส์กลับมาที่อเมริกา เขาก็ยังหางานทำไม่ได้ บริษัทใหญ่ๆไม่ต้องการรับเขาเข้าทำงาน ส่วนบริษัทเล็กๆก็ไม่ต้องการจ้างเขาเช่นกัน เสี่ยวเหมยเสนอให้เจมส์ไม่ต้องเลือกงานมากจนเกินไปนัก และหางานที่สามารถทำได้ในตอนนี้ แล้วค่อยหางานใหม่ที่ดีกว่าในภายหลัง แต่เจมส์ไม่เห็นด้วย เขาอ้างว่ามีวิธีที่จะเลี้ยงดูเสี่ยวเหมยได้ และเสี่ยวเหมยก็ยังช่วยงานในร้านค้าของครอบครัวเขาบ้างเป็นบางครั้ง ชีวิตของเสี่ยวเหมยในฟิลาเดลเฟียไม่มีความสนุกสนานเลย แต่สามีของเธอเจมส์ยังคงหลงอยู่ในความตื่นเต้นของการแต่งงานใหม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจของเสี่ยวเหมย เธอเคยวางแผนจะศึกษาต่อในต่างประเทศ แต่เจมส์กลับเอาใบประกาศนียบัตรของเธอไป และไม่พูดถึงเรื่องการเรียนต่อของเธอเลย และต่อมาวันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ซึ่งได้ทำลายความสงบของครอบครัวนี้ เสี่ยวเหมยได้บันทึกในไดอารี่ของเธอว่า ฉันรู้สึกเหมือนฟ้าจะถล่ม จริงๆแล้วน้องชายของสามีฉันได้ข่มเหงฉัน ในวันหนึ่งตอนเที่ยง เจมส์ได้ออกไปข้างนอกและยังไม่กลับบ้าน เสี่ยวเหมยตื่นขึ้นมาและเดินไปที่ห้องน้ำตรงบันไดเพื่ออาบน้ำ แต่ทันใดนั้น เธอกลับถูกผ้าผืนหนึ่งเข้ามาปิดหน้าของเธอไว้ เธอยังไม่ทันได้รู้สึกตัวว่าตัวเองถูกโจมตี หัวของเธอก็รู้สึกเจ็บมากและหมดสติไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว แต่เธอรู้สึกได้ชัดเจนว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ และเธอก็รู้ตัวอย่างรวดเร็วว่าผู้ที่ทำร้ายเธอคือน้องชายของเจมส์ ในตอนเย็นของวันนั้น เสี่ยวเหมยพยายามรวบรวมความกล้าที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้สามีฟัง โดยเธอหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากสามีของเธอ แต่เจมส์กลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆ และไม่ให้การปลอบโยนหรือความเห็นใจใดๆแก่เธอเลย เมื่อเจอกับความเย็นชาของสามี เสี่ยวเหมยตัดสินใจแจ้งตำรวจ แต่ในขณะที่เธอกำลังโทรแจ้งตำรวจนั้น เจมส์กลับหยุดเธอเอาไว้ ความเย็นชาของสามีทำให้เสี่ยวเหมยรู้สึกโกรธมาก และในอีกไม่กี่วันต่อมา เสี่ยวเหมยก็โดนทำร้ายอีกครั้ง เช้าวันนั้น ขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ เธอคิดว่าสามีกำลังสัมผัสเธออย่างอ่อนโยน เธอจึงตอบรับโดยที่เธอนั้นยังไม่ได้ลืมตา แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เมื่อเธอลืมตาก็พบว่าเป็นน้องชายของเจมส์ ครั้งนี้เสี่ยวเหมยไม่ใจอ่อน เธอโทรแจ้งตำรวจทันที แต่น้องชายของเจมส์ก็หนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ตอนที่เธอให้การกับตำรวจ เจมส์ก็มาถึงที่สถานีตำรวจและพูดอะไรบางอย่างกับนายตำรวจทำให้การบันทึกคำให้การนั้นหยุดลง จากนั้นเจมส์ก็พาเสี่ยวเหมยกลับบ้าน สามีได้อธิบายกับเธอว่า การที่น้องชายของเขาทำกับเธอแบบนั้นไม่ใช่เจตนา แต่เป็นเพราะเธอมีเสน่ห์มากเกินไป ในขณะที่เสี่ยวเหมยกำลังค้นหาคำอธิบายที่ดีกว่านี้ แต่เจมส์กลับบอกว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และต่อมาเสี่ยวเหมยก็พบว่าตัวเองนั้นตั้งครรภ์และความสัมพันธ์ของเธอกับเจมส์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ทั้งสองคนเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ และบางครั้งเจมส์ยังทำร้ายร่างกายเธออีกด้วย เสี่ยวเหมยรู้สึกเสียใจมากในตอนนี้ เธอโทรกลับไปหาแม่ที่จีน และบอกเป็นนัยๆถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็กลัวว่าพ่อแม่จะเป็นห่วง จึงไม่กล้าบอกไปตรงๆ พ่อแม่ในจีนคิดว่าเสี่ยวเหมยยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ จึงบอกเธอไปว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ภายใต้ความกดดันที่เพิ่มขึ้น เจมส์เริ่มหางานทำทุกที่ เขาดูเย็นชากับเสี่ยวเหมยมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเสี่ยวเหมยเสนอว่าเธอสามารถออกไปทำงานได้ เจมส์ก็ไม่เห็นด้วย ความเย็นชาของสามี และการที่เขาออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วกลับมาอีกทีตอนกลางคืนทำให้เสี่ยวเหมยรู้สึกกลัวมาก เธอกลัวว่าน้องชายของเจมส์จะมาข่มเหงเธออีก เจมส์บอกกับเธอว่าเขาวางแผนที่จะออกจากอเมริกาและไปทำงานที่ต่างประเทศ และแน่นอนว่าเสี่ยวเหมยไม่เห็นด้วย เพราะเธอรู้ว่าถ้าเจมส์ไปแล้ว การแต่งงานของพวกเขาจะไม่มีความหมายอีกต่อไป และค่าใช้จ่ายในบ้านส่วนใหญ่ต้องพึ่งเงินที่เสี่ยวเหมยนำมาจากจีน แต่เงินเก็บของเสี่ยวเหมยก็หมดลงอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้การเคลื่อนไหวของเธอก็ถูกจำกัดมากขึ้น เมื่อพ่อแม่จากจีนโทรมาหา เนื่องจากช่วงเวลาที่ต่างกัน เสี่ยวเหมยจึงมีโอกาสพูดคุยเฉพาะช่วงเวลาดึกๆเท่านั้น และเนื่องจากเจมส์อยู่ข้างๆ เธอจึงไม่สามารถพูดรายละเอียดอะไรได้มากนัก แต่แม่ที่ใส่ใจของเธอก็ยังคงจับสังเกตได้ พวกเขาส่งเงินมาให้เสี่ยวเหมย 20,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 730,000 บาท เมื่อมีเงินนี้แล้ว เสี่ยวเหมยจึงเริ่มเร่งรัดการสมัครเข้าเรียน เพราะเธอต้องการออกจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุด ในเดือนตุลาคมปี 2003 เสี่ยวเหมยได้คลอดลูกสาวคนแรกในช่วงที่เธอต้องทนทุกข์กับความยากลำบาก การเกิดของลูกสาวดูเหมือนจะได้นำพาความสุขมาให้กับเจมส์บ้าง และทำให้ท่าทีของเขาที่มีต่อภรรยานั้นดีขึ้น หลังคลอดลูก เสี่ยวเหมยก็ดูมีรูปร่างสมบูรณ์ขึ้น เพื่อนบ้านที่เห็นเสี่ยวเหมยมักจะยกนิ้วโป้งและเรียกเธอว่าสาวจีนคนสวย หรือคุณแม่คนสวย เสี่ยวเหมยที่เป็นคุณแม่มือใหม่ ได้นำความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งหมดเปลี่ยนไปเป็นความรัก ตลอด 4 ปีที่เสี่ยวเหมยอยู่ในอเมริกา เธอมีลูกทั้งหมด 3 คน หลังจากที่ลูกคนแรกเกิด ท่าทีของเจมส์ที่มีต่อเสี่ยวเหมยนั้นไม่ค่อยคงที่ บางครั้งเขาก็โกรธง่าย ความกังวลของเขามาจากความกดดันทางด้านการเงิน และความกลัวที่ว่าเสี่ยวเหมยจะหนีเขาไป เจมส์จึงหาเหตุผลในการเก็บเอกสารสำคัญของเสี่ยวเหมยไว้ และจงใจดำเนินการเรื่องกรีนการ์ดล่าช้า หลังจากการเรียกร้องอย่างหนักของเสี่ยวเหมย สุดท้ายเธอก็ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน แต่เจมส์ยังคงไม่วางใจ และกลัวว่าเธอจะแอบไปคบกับผู้ชายคนอื่น เขาบอกว่าเสี่ยวเหมยอาจจะถูกหลอกได้ง่าย แต่เสี่ยวเหมยยังไม่คิดที่จะหนีออกจากอเมริกาในเวลานี้ เธอต้องการรอให้ได้เข้าเรียนก่อน แล้วค่อยหย่ากับเจมส์ หลังจากนั้นเธอจะทนเรียนต่ออีกไม่กี่ปี เพื่อให้ได้ใบปริญญาโทหรือปริญญาเอก แล้วค่อยหางานที่ดีทำ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในอเมริกา หรือกลับไปที่จีนก็ไม่มีปัญหา เพราะเธอไม่ต้องการกลับไปที่จีนอย่างอับอาย ในขณะที่เสี่ยวเหมยกำลังเริ่มปรับตัวกับชีวิตนี้ ก็ได้มีชายหนุ่มที่สดใสคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเธอ เขาเป็นเพื่อนผู้ชายคนแรกที่เสี่ยวเหมยเป็นเพื่อนด้วยในอเมริกา และการอยู่กับเขาก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจ ฝ่ายชายรู้สึกเห็นใจเสี่ยวเหมยอย่างมาก และยินดีที่จะช่วยเธอดำเนินการเรื่องสมัครเรียน ต่อมาพวกเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์และใกล้ชิดกันอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่สามีทำให้เสี่ยวเหมยโกรธ เธอก็จะไปหาชายหนุ่มคนนี้ แม้ว่างานของพวกเขาจะเป็นงานชั่วคราวที่เหนื่อยล้า แต่เมื่อชายหนุ่มเรียกหา เสี่ยวเหมยก็จะไปหาเขาเสมอ ด้วยความช่วยเหลือของชายหนุ่มคนนี้ เสี่ยวเหมยก็ได้รับโอกาสทดลองเรียนที่สถาบันวรรณกรรมในฟิลาเดลเฟีย แต่เนื่องจากการแทรกแซงของสามี เสี่ยวเหมยจึงไม่สามารถดำเนินการตามแผนได้ และตอนนี้เจมส์เริ่มสงสัยว่าเสี่ยวเหมยกำลังมีชายอื่นที่ไม่ใช่เขา วันหนึ่งเมื่อเสี่ยวเหมยออกจากห้องของชายหนุ่ม เขาได้กล่าวอำลาเธออย่างอ่อนโยน และบอกว่าทั้งสองคนคงไม่สามารถติดต่อกันได้อีก แท้จริงแล้ว เจมส์ได้ไปหาชายหนุ่มคนนี้ และข่มขู่เขาว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับเสี่ยวเหมย เขาจะไม่ปล่อยให้ชายหนุ่มมีชีวิตที่สงบสุข เมื่อเสี่ยวเหมยรู้ว่าชายหนุ่มยอมแพ้ เธอรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่ยังไงซะ เธอก็ต้องตัดใจจากชายคนนี้ ไม่นานหลังจากนั้น เสี่ยวเหมยก็พบว่าตัวเองตั้งครรภ์อีกครั้ง เจมส์รู้สึกดีใจมาก แต่เสี่ยวเหมยกลับรู้สึกกังวล เพราะเธอคิดว่าลูกคนนี้อาจเป็นลูกของชายหนุ่มคนนั้น เสี่ยวเหมยอ้างเรื่องปัญหาทางด้านการเงิน และต้องการที่จะทำแท้ง แต่เจมส์บอกว่าเขาได้ขอความช่วยเหลือจากโบสถ์แล้ว และยืนยันที่จะเก็บเด็กไว้ หลังจากที่เสี่ยวเหมยตั้งครรภ์เจมส์ได้กักตัวเธอไว้ในบ้าน เขาปิดม่านอย่างมิดชิด และเปิดไฟไว้ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนกลางวัน ขณะเดียวกัน เจมส์ก็เริ่มมีนิสัยที่รุนแรง ทุกครั้งที่เสี่ยวเหมยไม่ทำตามที่เขาสั่ง เธอก็จะถูกเฆี่ยนตี หลังจากนั้นเจมส์ก็จะโอบกอดเธอ และสารภาพผิดอย่างลึกซึ้ง เสี่ยวเหมยเล่าว่า ในช่วงแรก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงเดือนละ 1-2 ครั้ง แต่ต่อมากลับกลายเป็นสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หลังและขาของเสี่ยวเหมยเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ในขณะที่ตัวเองรู้สึกเจ็บปวด เสี่ยวเหมยก็เริ่มสงสัยว่าสามีของเธออาจมีปัญหาทางจิต และในช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับน้องชายของเจมส์ที่ยืนยันข้อสงสัยของเสี่ยวเหมย น้องชายของเจมส์ถูกตำรวจควบคุมตัว เนื่องจากล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนหนึ่งในละแวกนั้น แต่หลังจากนั้นไม่ถึง 4 เดือน เขาก็ถูกปล่อยตัวกลับบ้าน ในเอกสารการปล่อยตัว เสี่ยวเหมยทราบว่าน้องชายของเจมส์เป็นผู้ป่วยโรคจิตเภท และครอบครัวของเจมส์ทั้งหมดมีความผิดปกติทางพันธุกรรมนี้ แม่ของเจมส์เลือกที่จะฆ่าตัวตาย เพราะทนทุกข์ทรมานจากโรคนี้ไม่ได้ เพื่อป้องกันการบุกรุกและการโจมตีของน้องชายของเจมส์ พวกเขาจึงติดตั้งประตูเหล็กที่บันไดชั้น 2 และชั้น 3 เจมส์อยู่บ้านตลอด เพราะยังหางานที่เหมาะสมไม่ได้ พวกเขายังรับลูกสาวคนโตที่เคยอยู่ที่โบสถ์กลับมาอีกด้วย ทำให้เสี่ยวเหมยกลายเป็นแม่บ้านที่ต้องดูแลทุกอย่างในครอบครัวนี้ ในวันคริสต์มาสปี 2004 เสี่ยวเหมยได้ให้กำเนิดลูกคนที่สอง เธอส่งรูปถ่ายตอนคลอดกลับไปให้ครอบครัวที่เจ้อเจียง พร้อมกับเขียนข้อความว่า พ่อคะ แม่คะหนูอยากกลับบ้าน แต่พ่อแม่ของเธอกลับคิดว่า เธอแค่คิดถึงพวกเขา อาการของเจมส์เริ่มแย่ลง บางครั้งเขานั่งเงียบๆ และพูดกับตัวเอง และบางครั้งก็โมโหเหมือนสิงโตและเข้าทำร้ายคนอื่น เพื่อความปลอดภัยของลูก เสี่ยวเหมยจึงฝากลูกทั้งสองคนไว้ที่โบสถ์และคิดที่จะกลับประเทศจีน แต่เจมส์ซึ่งเสียสติไปแล้ว ไม่ยอมให้เสี่ยวเหมยออกไปทำงาน และตามติดเสี่ยวเหมยอยู่ตลอดเวลาทำให้เสี่ยวเหมยต้องใช้ชีวิตด้วยความกลัว และพยายามสะสมเงินเพื่อเป็นค่าเดินทางกลับประเทศ เจมส์ไม่ยอมให้เสี่ยวเหมยออกจากบ้านไปทำงาน และให้เธอสวมชุดนอนเดินไปเดินมาในห้องเท่านั้น เสี่ยวเหมยใช้เวลาที่เจมส์ไม่รู้สึกตัว พยายามหาหนังสือเดินทาง และเอกสารสำคัญของตัวเอง แต่ก็ยังไม่เจอ วันหนึ่ง เธอเห็นโฆษณารับสมัครงานในซูเปอร์มาร์เก็ตของพ่อเจมส์ในหนังสือพิมพ์ เสี่ยวเหมยเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ตั้งแต่นั้นมา เธอและเจมส์ก็ได้ทำงานให้กับพ่อของเจมส์ โดยได้ค่าแรงชั่วโมงละ 5.5 ดอลลาร์ หรือประมาณ 202 บาท บางครั้งโชคดีก็ได้ขนมปังที่ใกล้หมดอายุกลับบ้านมากินด้วย นอกจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้ว เสี่ยวเหมยยังพอมีโอกาสเก็บเงินได้บ้าง ในการสนทนากับพ่อของเจมส์ เสี่ยวเหมยได้รู้ว่าเจมส์เคยติดคุกตอนที่เขายังเด็ก และหลังจากออกจากคุก สภาพจิตใจของเขาก็ไม่ปกติ แต่ทางโบสถ์เห็นใจเขาจึงรับเลี้ยงและช่วยรักษาอาการของเขา รวมถึงสนับสนุนให้เขาไปเรียนที่จีน ตอนแรกทุกคนต่างคิดว่าเจมส์หายดีแล้ว แต่พ่อของเจมส์ก็ยอมรับตรงๆว่า เขาเคยคิดว่าผู้หญิงจีนที่มาอเมริกานั้นจะไม่อยู่อย่างเรียบง่าย ดังนั้นเขาจึงไม่เคยแสดงความอบอุ่นกับเสี่ยวเหมยเลย แต่หลังจากสังเกตการมา2 ปี เขาได้เห็นเสี่ยวเหมยทนทุกข์และอยู่กับครอบครัวของเขามาโดยตลอด พ่อของเจมส์จึงเริ่มชื่นชมเธอ เมื่อพิจารณาถึงอาการป่วยของเจมส์ พ่อของเขาจึงให้ความช่วยเหลือ และพาเขาไปที่โรงพยาบาล เสี่ยวเหมยซึ่งไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน จึงคิดว่านี่เป็นการจัดการที่ดีของพ่อสามี แต่เมื่อเสี่ยวเหมยพาสามีไปที่สถานสงเคราะห์ของโบสถ์ในคืนเดียวกันนั่นเอง เธอก็ถูกพ่อของสามีย่ำยี แต่เสี่ยวเหมยก็ไม่ได้ต่อต้าน และไม่ได้แจ้งตำรวจ พ่อของเจมส์บอกว่าเขาหวังให้เสี่ยวเหมยให้กำเนิดลูกที่มีสุขภาพดี และสัญญาว่าจะส่งเธอกลับประเทศจีนหลังจากนั้น ชายชราร้องไห้และกล่าวว่าความผิดพลาดในชีวิตของฉันคือการมีลูก2 คนที่ป่วย ในช่วงที่เสี่ยวเหมยทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต เธอเคยมีโอกาสที่จะหนีกลับประเทศจีนครั้งหนึ่ง วันนั้นมีรถทัวร์คันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุที่บริเวณหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต ในฐานะที่เป็นพยาน ตำรวจจึงเรียกเสี่ยวเหมยไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ ที่นั่นเสี่ยวเหมยได้ยินมัคคุเทศก์และผู้บาดเจ็บพูดภาษาจีนกลาง เมื่อเธอพูดคุยกับพวกเขาจึงพบว่าคณะทัวร์นี้มาจากไหหนิง มณฑลเจ้อเจียง เธอได้พบกับคนบ้านเดียวกันอย่างไม่คาดคิด เสี่ยวเหมยช่วยพวกเขาดำเนินการเรื่องต่างๆ หัวหน้าคณะทัวร์ที่ชื่อเย่รู้สึกขอบคุณเสี่ยวเหมยเป็นอย่างมาก ขณะกล่าวลา เขาถามเสี่ยวเหมยว่ามีอะไรอยากฝากกลับไปที่บ้านหรือไม่ คำถามนั้นทำให้เสี่ยวเหมยร้องไห้ทันที เสี่ยวเหมยเล่าเรื่องราวของเธออย่างสั้นๆ และขอให้เย่กลับไปที่จินหวา เพื่อบอกครอบครัวของเธอว่าเธออยากกลับบ้าน หัวหน้าคณะทัวร์ก็ได้ตอบรับอย่างจริงใจ หลังจากจัดการเรื่องอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้ว เขากลับมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเสี่ยวเหมยเพื่อขอบคุณอีกครั้ง และต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม เสี่ยวเหมยจึงมอบจดหมายให้เขานำกลับไปที่จินหวา แต่ทุกอย่างก็ไม่รอดพ้นสายตาของพ่อสามี เขาได้จับตาดูเสี่ยวเหมยอย่างเข้มงวดมากขึ้น และยิ่งใช้ความรุนแรงย่ำยีเธอในตอนกลางคืนมากขึ้น เสี่ยวเหมยต้องคอยกินยาคุมกำเนิด และหลบหลีกพ่อของสามีที่ฉลาดแกมโกง แต่เมื่อพ่อสามีเจอยาคุมกำเนิดของเธอ เขาก็เก็บมันไป พ่อแม่ของเสี่ยวเหมยได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือของเธอผ่านการส่งต่อหลายครั้ง จึงได้ตระหนักว่าลูกสาวที่ไปอยู่ต่างแดนกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยส่งจดหมายถึงเสี่ยวเหมย แต่เธอก็ไม่เคยตอบกลับ เวลาจะโทรศัพท์ระยะทางไกลก็โทรไม่ได้ เจมส์ลูกเขยเคยเขียนจดหมายกลับมาบอกว่า พวกเขากำลังจะย้ายบ้าน และจะส่งที่อยู่ใหม่ให้เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ดังนั้นพ่อแม่จึงคิดว่าลูกสาวและลูกเขยย้ายบ้านและยุ่งกับเรื่องต่างๆ จึงไม่ได้ตอบกลับ พวกเขานึกขึ้นมาได้ว่าในช่วงเวลาที่โทรศัพท์คุยกัน เสี่ยวเหมยมักจะร้องไห้ พวกเขาคิดว่าเธอแค่คิดถึงบ้าน และจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ร้องไห้ แม่ของเธอคิดว่าการโทรศัพท์บ่อยๆนั้นจะทำให้ลูกสาวคิดถึงบ้านมากขึ้น เธอจึงคิดว่าเมื่อเสี่ยวเหมยปรับตัวได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่า ลูกๆเป็นเด็กที่ไม่มีวันโตในสายตาของพ่อแม่ พ่อแม่ของเสี่ยวเหมยเมื่อได้รับจดหมายแล้ว จึงรีบเดินทางไปที่ไหหนิงเพื่อยืนยันเรื่องราว เมื่อฟังคำบอกเล่าของหัวหน้าทัวร์ที่ชื่อเย่แล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถนอนหลับได้อีก พ่อของเสี่ยวเหมยอายุ50กว่าปี ในเวลาเพียง1 เดือน ผมของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยความกังวล เขารู้สึกผิดมาก ด้วยฐานะทางสังคมของเขา และผลการเรียนของเสี่ยวเหมย การหางานที่ดีในจีนหวานั้นไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อย แต่การส่งลูกสาวไปต่างประเทศกลับทำให้เธอต้องทุกข์ทรมาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของเสี่ยวเหมยก็เริ่มวางแผนและดำเนินการช่วยเหลือเธอ เพื่อนของพ่อเสี่ยวเหมยซึ่งมีธุระและต้องเดินทางไปที่อเมริกา ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่ของเธอ และได้เดินทางมาที่ฟิลาเดลเฟีย ในที่สุด เขาก็ได้พบกับเสี่ยวเหมยในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อนของพ่อเสี่ยวเหมยแนะนำให้เสี่ยวเหมยขอความช่วยเหลือจากสถานทูตโดยตรง และได้พาเธอไปปรึกษากับทนายความชาวจีน ทนายความเห็นว่าเจมส์ได้จำกัดเสรีภาพส่วนบุคคลของเสี่ยวเหมย เธอสามารถแจ้งความกับตำรวจได้ แต่การแจ้งความอาจไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมด เพราะตำรวจไม่สามารถอยู่เฝ้าเสี่ยวเหมยได้ตลอดเวลา และในสถานการณ์ปัจจุบัน ครอบครัวของเจมส์ยังมีปัญหาด้านความรุนแรงอีกด้วย แต่เนื่องจากความอ่อนแอของเสี่ยวเหมยที่เป็นผู้หญิง ตำรวจจึงอาจเข้าใจผิดคิดว่าเธอยินยอม ทนายความเตือนเสี่ยวเหมยว่า ครอบครัวของเจมส์มีประวัติอาการป่วยทางจิต เธอจึงต้องระวังความปลอดภัยของตัวเองก่อน ทนายแนะนำให้เธอพยายามเอาหนังสือเดินทางกลับคืนมา หรือไม่ก็ไปทำหนังสือเดินทางใหม่ แล้วหนีออกจากฟิลาเดลเฟียในสภาพที่ปลอดภัยที่สุด จากนั้นจึงค่อยขึ้นเครื่องบินกลับประเทศจีน ทนายความยังบอกด้วยว่า เขาจะช่วยเหลือในกรณีที่จำเป็น พ่อแม่ของเสี่ยวเหมยที่อยู่ที่จีน เมื่อรู้ว่าเธอไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง พวกเขาส่งข้อความผ่านทนายความชาวจีนเป็นระยะ เสี่ยวเหมยที่อยู่ในอเมริกาก็รับรู้ว่าพ่อแม่ไม่ได้โทษเธอ เรื่องที่เธอแต่งงานกับชาวต่างชาติ แต่ในทางกลับกัน พวกเขากลับเป็นกำลังใจที่มั่นคงให้กับเธอ ในเดือนมกราคมปี 2006 หลังจากเสี่ยวเหมยคลอดลูกคนที่ 3 เธอได้รับแจ้งว่าติดเชื้อโรคบางอย่าง และต้องย้ายโรงพยาบาลเพื่อรักษา พ่อของเจมส์หรือก็คือพ่อของสามีเสี่ยวเหมย ไม่รู้เรื่องนี้และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เขาไม่รู้เลยว่านี่เป็นแผนการของทนายความชาวจีน ในการย้ายเสี่ยวเหมยออกจากฟิลาเดลเฟียจนสำเร็จ เสี่ยวเหมยถูกย้ายไปที่ลอสแอนเจลิส หลังจากพักฟื้น เธอก็สามารถขึ้นเครื่องบินกลับประเทศจีนได้สำเร็จในวันที่ 12 มกราคม ปี 2007 การดำเนินการเรื่องหย่าร้างกับเจมส์ได้รับการจัดการอย่างเป็นระบบโดยทนายความชาวจีน เมื่อกลับมาถึงจีน เสี่ยวเหมยได้พบกับพ่อแม่อีกครั้ง และร่างกายของเธอก็ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ในเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากนี้ เสี่ยวเหมยได้เผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็สามารถเอาชนะความยากลำบาก และกลับมามีอิสระได้ในที่สุด มีรายงานว่าเสี่ยวเหมยได้สมัครเรียนต่อในระดับปริญญาโทที่เซี่ยงไฮ้ และได้กลับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอีกครั้ง เรื่องราวของเสี่ยวเหมย อย่างน้อยก็ถือว่ายังโชคดี เธอสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการ และกลับสู่บ้านอันอบอุ่นได้ด้วยความช่วยเหลือ และกำลังใจจากครอบครัว ทั้งนี้ทนายความชาวจีนมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเธออย่างมาก และเสี่ยวเหมยก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อชีวิตที่มีค่าของเธอ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงมีความน่าเศร้าอยู่ เสี่ยวเหมยเป็นคนเดียวที่สามารถปกป้องตัวเองได้ แต่ลูกทั้ง3คนของเธอกลับไม่มีอนาคตที่แน่นอน เมื่อแม่ของพวกเขาหลบหนีไปแล้ว นั่นหมายความว่าพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ หากโชคดี พวกเขาอาจจะได้รับอุปการะจากครอบครัวที่เชื่อถือได้ แต่หากโชคร้าย พวกเขาอาจจะต้องเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี อนาคตของเด็กๆเหล่านี้จึงดูมืดมน ดังนั้นไม่ว่าอย่างไร เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าอยู่ดี เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ และที่นี่คือสำนักสืบลับ ถ้าชอบช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ